สวัสดีครับคุณมณฑลครับสวัสดีครับครับวันนี้ก็เดือนพฤศจิกายน2 5 5 4นะครับเราก็อยู่ที่ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะครับวันนี้ก็คงมาพูดถึงปัญหาที่ทุกคนได้รับภัยพิบัติมากมายนะครับพัดบ้านนะครับบ้านพังบ้านเสียหายจากปัญหาอุทกภัยใหญ่ในเขตกรุงเทพมหานครและ3 3จังหวัด37จังหวัดนะครับไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะครับแต่ที่พูดกรุงเทพก็เพราะว่าเห็นเด่นชัดหน่อยเพราะว่าสื่อมวลชนเขาออกอากาศเยอะนะครับ ปทุมธานีนนทบุรีซึ่งนับว่านับถึงวันนี้ก็ยังต้องถึงเดือนหน้าคือเดือนธันวานครับเหตุการณ์นี้มันก็น่าจะเกิดซ้ํานะครับเพราะว่ามันเป็นกงล้อประวัติศาสตร์ถ้าเกิดแล้วก็จะเกิดอีกคุณบรรทอนมีความคิดอย่างไรครับทําไมคนเขาก็ทาบุญทากุศลมากมายแต่ทําไมต้องไปรับเคาะกรรมขนาดนั้นครับอ๋ออันนี้มาพูดเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมนะครับคือที่เขาได้รับกันอย่างนี้เป็นเพราะว่า เขาใช้ธรรมชาตะโดยที่ว่าไม่ไม่แบ่งให้ธรรมชาติได้มีโอกาสได้ปรับตัวนะครับคือเขาใช้ธรรมชาติเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าสมมุติว่าเขาใช้แค่เก้าสิบเหลือไว้สิบเปอร์เซ็นต์ให้ธรรมชาติเขาได้ทําหน้าที่ของเขาถ้าเขถ้าถ้าเขาเหลือไว้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะมันก็จะสามารถให้ธรรมชาติเขาแก้ได้ก็เหมือนที่บอกว่าหนองเนี่ยไม่ควรจะถมควรจะช่วยกันขุด คือหนองเวลาเนี่ยที่ที่ภาษาทางการเ็าจะเรียกแหล่งชุ่มน้ํานะครับแหล่งชุ่มน้าเนี่ยองสมเด็จพระเทพบอกว่าแหล่งชุ่มน้ําของโลกเราเนี่ยหายเกินป่าครึ่งแล้วอะ่ะตอนเนี้ยหายเกินป่าครึ่งหนึ่งแล้วการที่ทำ,ทำกเกษตรทุกวันเนี้ยเราก็เหมือนจะรังเกียจน้ําพอเมื่อฝนตกลงมาเนี่ยเราก็จะระบายน้ําออกจากพื้นที่ปรับพื้นที่ให้เรียบพื้นที่เนี่ยจะปรับเรียบหมดเลย พอเรียบแล้วจะไม่มีเลยนะครับพื้นที่เรียบท่านลองแพนกล้องไปดูที่เขาเกตพื้นที่เด็ครับพื้นที่เด่ยเรียบหมดเลยเด่ยม,มีมีพื้นที่ตัวจริงให้เห็นด้วยเนี่ยมันมันไม่มีแอ่งเลยสมัยก่อนนี่มันเป็นแอ่งเป็นหนองเป็นโคกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเมื่อก่อนครับผมเนี่ยตอนที่เป็นป่าแรกเลยเยแถวแถวเนี้เต็มไปด้วยโคกสูงสูงใหญ่เลยแล้วก็มีหนองลึกๆเก็บน้ำว่าน้ำจะอยู่ตลอดปีอ่ะ ตอนนี้ก็เอารถอะถ่ายจนหมดเลยเมื่อก่อนกับผมก็เคยตอนเป็นเด็กๆก,ก็อยู่แถวนี้เองนะครับตอนนี้เขาปรับเรียบหมดแล้วเนี่ยคือคือการที่ว่าเราเราทำลายธรรมชาติโดยการหวังเอาเอาพื้นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไงการใช้พื้นที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่เหลือไว้ให้ธรรมชาติเขาได้ได้ทำหน้าที่ของเขาว่ะ พอน้าเนี่ยเขาเขามีหน้าที่ทํามาหล่อเย็นเปลือกโลกหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งเนี่ยตอนนี้เราเราก็ไม่รู้นะไม่มีนักวิชาการอะไรมาบอกเราวอ่าปีหนึ่งฝนตกลงมาให้เท่าไหร่เราจะเอาให้มันอยู่ในพื้นที่เท่าไหร่แล้วถึงจะพอใช้อะไรอย่างเงี้ยเราคงจะต้องเริ่มมาศึกษากันใหม่แล้วนะครับว่าทําอย่างไรพื้นที่ของเราเนี่ยเมื่อฝนตกลงมาเนี่ยจะให้น้ําอยู่ในพื้นที่ของเรา ให้มันลงไปใต้ดินตัวอย่างภาคกลางเนี่ยเมื่อก่อนนี้เขาเป็น,เป,นเป็นพื้นที่น้ำไงแล้วทางใต้เนี่ยเขาก็เป็นน้ําเมื่อเราสูบตอนหลังๆเนี่ยเราจะสูบน้ําบาดาลขึ้นมาพอสูบขึ้นมาพื้นที่เขาก็จะยุบยุบเป็นเม็ดๆเลยเหมือนพื้นที่กรุงเทพพื้นที่สนามบินตัวรรนภูมิเนี่ยเมื่อเราเราสูบน้ําขึ้นเนี่ยพื้นที่ก็จะต่ําลงเรื่อยๆฉะนั้นถ้าเรามี วิธีจะสร้างบุญใหญ่ๆก็คือเนี่ยคือแก้ปัญหาภัยพิบัติอย่างเนี้โดยการเก็บน้ําไว้ในพื้นที่เมื่อน้ําพื้นที่พอน้ําก็จะซึมกลายเป็นน้ําบาดาลเมื่อน้ําบาดาลมีมากพอแผ่นดินก็จะไม่ยุบเพราะนักวิชาการบอกว่าถ้าสูบน้ําบาดาลแล้วแผ่นดินยุบตอนนี้หลายๆประเทศก็สูบน้ําบาดาลจนพื้นที่จะต่ำกว่าระดับน้ําทะเลแล้วแล้วสักวันหนึ่งเมื่อที่คันกั้นน้ําทะเล พอคันมันกั้นพังใช่ไหมน้ําทะเลก็จะกลับมาท่วมเราดังนั้นเราเราต้องหยุดหยุดการใช้น้ําบาดาลน,นะครับพยายามหาน้ําบนผิวดินเนี่ยให้เพียงพอถ้าน้ําผิวดินเพียงพอเราก็ไม่ต้องใช้น้ําบาดาลแล้วเนี่ยเป็นเป็นการสร้างบุญเกิดการการทาบาปโดยไม่รู้ตัวก็คือการทําลายแหล่งน้ําท่วมขังนะครับ น้ำท่วมขังจริงๆเราต้องรักษาเขาไว้แต่เราก็ไม่รู้นะเราก็ถมหมดเลยเพราะเรามีเครื่องจักรกลแล้วเนี่ยเราก็เอาไปถมอ่ะฉะนั้นเราต้องกลับความคิดใหม่ทําใหม่ก็คือแบ่งพื้นที่เป็นหนองเป็นโคกเอาไว้แล้วก็สอนให้อนุชนรุ่นหลังให้รู้จักประโยชน์ของหนองน้ํากับโคกให้มันเพื่อรักษาสมดุลธรรมชาติไว้ แล้วพื้นที่ตรงไหนเนี่ยเราคำนวณเสร็จเลยว่าเขาต้องการน้ําบาดาลเท่าไหร่เนี่ยเราต้องทําช่องลงไปแบบทางจันทบุรีนะครับ<ส>เขาขุดบาดาลมือประมาณห้าวาสิบวาห้าวาสิบวาขุดไปทั่วเลยเจตนาของเขาก็คือหวังเอาน้ําข้างล่างขึ้นมาใช่ไหมแต่ผลทางอ้อมเขาเมื่อเมื่อหน้าฝนะน่ะน้าก็จะไหลกลับลงไปทางรูที่เขาขุดอ่ะคือจาก จากที่เวลาถ้าสมมุติไม่ขุดน้ําก็จะไหลลงทะเลไปแต่พอเขาขุดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสไหลาทางรูของเขารูของเขาเขาเจาะลงไปประมาณท่อ PVC ก็ห้านิ้วนะครับแล้วก็น้ํเขาเอาขึ้นมาหน้าแล้งแต่หน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะกลับลงไปหน้าแรงเขาก็เอาขึ้นมาใช้เป็นวัตจักรอย่างนี้นะครับแต่พื้นที่แถวจังหวัดอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ขุดกันครับบาดาลมือ5วา10วาใช้ จะใช้เครื่องก็ได้นะครับใช้เครื่องก็ได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถจะ,จะเป็นวิธีเก็บน้ําระดับลึกคือเก็บเ,เกิน10วาก็ต้องใช้รูแบบแบบบาดาลน,นะครับเขาเขามีบ่อน้ําตื้นนะครับบ่อ,อลึก3าสี่วาเนี่ยแล้วก็มีบ่อไอ้เล็กๆเนี่ยลงไปอีก5วาอย่างเงี้ยพอน้ําพอหน้าฝนน้าจะไหลามาบ่อน้ําธรรมดา แล้วก็ไหลลงรูบ่อน้ําลึกลงไปนี่คือการวิธีเก็บน้ําโดยที่ว่าเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งโดยที่ว่าถ้าไม่ทําอย่างนี้นะครับมันก็ไหลลงทะเลหมดนะครับเพราะผิวดินตอนนี้มันเรียบไม่มีไม่มีอะไรช่วยเลยอะ่ะเลยเลย,เลยต้องขอ,ขอเชิญทุกท่านมาช่วยกันสร้างตร,ง,ตรงนี้แม้กระทั่งเรามีที่แค่ห้าสิบตารางวาเราก็สามารถขุดได้ ขุดบอ่อโคมปั้งหนึ่งเมตรลึกสามวาแล้วก็ขุดบอ่อเล็กๆเนะี่ยลงไปอีกสักสามสี่วามันก็พอฝนมาน้ํามันซึมมาลงบอ่อโคลมแล้วมันก็ลงรูเล็กลงลึกๆล,ลงไปเป็นน้ําบาดาลน,นะครับแล้วคนอื่นนี่ก็สูกน้ําบาดาลที่เป็นร้อยๆเมตรเนี่ยเราก็เสริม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 ไว้ให้ทุกพื้นที่ก็มีน้ําบาดาลอย่างนี้ครับดีครับก็สวัสดีครับ